คำถามข้อนี้มาจากเรื่องจำนวนเชิงซ้อน เรามีเซต A กับเซต B ที่ต้องหาสมาชิกออกมาคำถามคือจำนวนสมาชิกของ A intersect B มีค่าเป็นเท่าใด เพราะฉะนั้นก่อนจะตอบได้ต้องหาสมาชิกในเซต A ให้ได้ก่อนว่าเป็นเท่าไหร่บ้าง จากเรื่องจำนวนเชิงซ้อน เรารู้กันมาว่าจำนวนเชิงซ้อนที่ชื่อว่า z เนี่ยสามารถเขียนได้ในรูปของ a บวก bi อันนี้เป็นการเขียนแบบพิกัดฉากหรือว่าคาร์ทีเซียน แต่ว่าถ้าเราจะคำนวณหาเรื่องพวกรากที่ n หรือว่ายกกำลังอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะจัดตัวนี้ใหม่ให้อยู่ในรูปของเชิงขั้ว ก็เป็น r แล้วก็ตามด้วย cis theta ซึ่งไอ cis ตัวนี้ก็เป็นตัวย่อมาจากคำว่า cos theta บวก i sin theta นั่นเอง ก็เขียนย่อมาเป็นลักษณะนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนจาก a บวก bi ให้กลายเป็น r cis theta ก็มีสูตรหาอยู่ว่า r มีค่าเท่ากับ ตัวนี้ แล้วก็มุมก็หามาจาก arc tan ของ b ส่วน a ซึ่งการคำนวณตัว theta ต้องระวังให้ดีด้วย จะต้องดู quadrant ให้ถูกต้องด้วย ว่าเป็น quadrant ไหน quadrant 1 2 3 หรือ 4 แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่ต้องใช้ในคำถามข้อนี้ก็คือเป็นการหารากที่ n ก็คือสูตรว่ารากที่ n ของ z หาได้จากรากที่ n ของ r ก็จะเขียนเป็นลักษณะนี้ r กำลัง1ส่วน n แล้วก็ตามด้วยมุม มุมก็คือเป็น cis ของ theta บวก 2k pi ส่วน n โดยที่ k ที่ว่านั้นมีค่าตั้งแต่ 0 ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงตัว n ลบ1นี่คือสูตรที่ต้องใช้ด้วยในคำถามข้อนี้ เริ่มต้นจากเรามี z กำลัง 12 เป็น 1 ในเซต A เรามาดูตัว A กันก่อนว่าจะเปลี่ยนเป็นเชิงขั้วยังไงได้บ้าง ถ้าสมมติเรามีพิกัดฉากลักษณะนี้ ตำแหน่งที่เป็นเลข1คือตำแหน่งนี้ 1 ตัวนี้มาจากคำว่า 1 บวก i 0นั่นเอง จริงๆแล้ว จะเห็นว่าตัวขนาดคือค่า r นั่นเอง ก็เป็นการวัดจาก origin ออกมาถึงจุดนี้ ก็พบว่าตรงนี้จากนี้มาถึงนี่ความยาวก็เป็น 1 อยู่แล้ว แล้วตัวมุมก็เป็นมุม 0 องศาด้วย เพราะฉะนั้น 1 บวก i 0เราสามารถเปลี่ยนได้ใหม่เป็น 1 cis แล้วก็มุมก็คือเซตาเป็น 0 องศาลักษณะนี้ ถ้าเราเปลี่ยนมาลองใช้คนอื่นอย่างเช่นคนนี้ดูบ้าง ตรงตำแหน่งนี้เนี่ยมาจากคำว่า 0 บวก 1i ก็คือ i นั่นเอง จุดนี้ จะเห็นว่าตรงจุดนี้เนี่ยระยะทางจะมีค่าจาก origin ตรงนี้เป็น 1 เหมือนเดิม แต่ว่ามุมที่ใช้ตรงนี้เป็นมุม 90 องศาไปแล้ว เพราะฉะนั้น 0 บวก 1i หรือที่เราเรียกว่า i เนี่ยก็สามารถเขียนได้ว่าเป็น 1 cis 90 องศาได้ด้วยเหมือนกันพายส่วน2หรือว่าถ้าเกิดเป็นตำแหน่งนี้ ที่เราจะเจอกันในข้อนี้คือตำแหน่งที่เป็นลบ1ลบ1ตัวนี้จริงๆแล้วมันคือลบ1บวกกับ0i จะเห็นว่าระยะทางตัวนี้ก็ยังเป็น 1 เหมือนเดิม จาก origin ยังเป็น 1 แต่ว่ามุมที่ใช้เป็นมุมลักษณะนี้คือมุม 180 องศา ก็คือมุมพายนั่นเอง ก็เลยสามารถเขียนได้ว่ามันก็คือ 1 แต่ใช้มุมเป็นมุมพาย จากตรงนี้ก็ไปเริ่มต้นที่เซต A กัน เซต A เราก็คือสมการว่า z กำลัง 12 เท่ากับ 1 ตรงนี้เราจัดใหม่ได้ว่า 1 ที่ว่านี่หมายถึง1 cis 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้น z ธรรมดาก็มาจาก เราต้องยกกำลัง1ส่วน12 ทั้งสองข้าง ก็จะกลายเป็น1 cis 0 ตัวนี้ยกกำลัง1ส่วน12 ก็คือเป็นการหารากที่ 12 ของคนคนนี้นั่นเอง ก็ใช้สูตรที่มีข้างบนมาได้เลยว่าก็จะกลายเป็น r กำลัง1ส่วน n แล้วก็ตามด้วยมุม มุมที่ว่าจะเป็นมุมธีต้าก็คือ 0 ในข้อนี้ บวกกับ 2k พายส่วนด้วย n โดยที่ ข้อแม้คือว่าตัว k ที่ว่ามีค่าตั้งแต่ 0 1 จนกระทั่งถึงตัว n ลบ1ก็คือ 11 นั่นเอง ก็ได้คำตอบมาแล้วนี่คือสมาชิกของเซต A จะเป็นคนที่มีเงื่อนไขว่า z เท่ากับตัวนี้นั่นเองก็คือแค่แทนค่า k เข้าไปก็จะได้ค่า z ออกมาในแต่ละตัว ทำนองเดียวกันตัวเซต B ไปดูเซต B บ้างเซต B มาเป็นสมการ z กำลัง 18 ลบ z กำลัง 9 ลบ 2 เท่ากับ 0 สังเกตได้ว่าตรงนี้กำลัง 9 ตรงนี้กำลังเป็น 2 เท่าคือกลายเป็นกำลัง 18 แล้ว เพราะฉะนั้น น่าจะต้องใช้การแยกสองวงเล็บได้ ก็เลยแยกมา ตัวนี้แยกเป็น z กำลัง 9 z กำลัง 9 เลข 2 นี่เป็น 2 กับ 1 แล้วก็เครื่องหมายเป็นลบกับบวกลักษณะนี้ จากตรงนี้ก็เลยได้ว่า z กำลัง 9 มีค่าเป็น 2 อันหนึ่งกับ z กำลัง 9 มีค่าเป็นลบ 1 ก็กลายเป็น 2 สมการย่อยจากตรงนี้แล้ว ถ้าจะหาค่า z ก็คือใช้วิธีไปหาเป็นรากที่ 9 ของเลข 2 ไปต่อได้เลย หรือว่า z เท่ากับลบ1กำลัง1ส่วน9คือเป็นรากที่ 9 ของลบ1นั่นเอง ไปต่อตรงนั้นได้เลย แต่ว่าถ้าดูดีๆในคำถามเนี่ยไปถามว่าให้เราหา A intersect B แสดงว่าเราต้องหาเฉพาะส่วนที่เราสนใจกันว่า A กับ B มันต้องมีหน้าตาเหมือนกัน มันถึงจะ intersect กันแล้วมีอยู่ในเซตนี้ด้วย ถ้าหน้าตาไม่เหมือนกันก็ เราไม่ได้สนใจตรงนั้นกัน ปรากฏว่าตัว A ที่หามาเมื่อกี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันมีขนาดเป็น 1 อยู่แล้ว แค่มีมุมที่เปลี่ยนไป แต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดทำดีๆตรงนี้จะมีขนาดเป็น2กำลัง1ส่วน9ซึ่งมันไม่ตรงกับในเซต A เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะข้ามไป ตรงนี้เราจะพบว่ามัน ไม่ได้อยู่ ใน A intersect B เพราะฉะนั้นทำไปก็ไม่ได้มีอะไรขึ้นมาแน่ ก็เลยมาดูตัวต่อไปดีกว่า z เท่ากับลบ1กำลัง1ส่วน9ตัวนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นเชิงขั้วกันลบ1เนี่ยก็คือตำแหน่งตรงนี้ลบ1ก็คือลบ1บวก0 i อย่างที่ว่ามา เราสามารถมองว่ามันก็คือ1 cis pi ได้เลย เขียนแบบนี้เพื่อที่ว่าจะได้เข้ากับสูตร ก็เลยกลายเป็น1 cis pi ยกกำลัง1ส่วน9เห็นว่าตัวนี้พอกระจายมาแล้วก็จะได้เป็น1กำลัง1ส่วน9ตัวนี้มีขนาดก็คือได้1นั่นเอง ก็จะไปตรงกับตัวนี้เลยเห็นว่ามีขนาดเท่ากัน ตัวมุมก็ มีทั้งเท่าไม่เท่าบ้างเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นธีต้าบวก 2k พายตอนนี้มุมเราคือพายนี่คือมุมธีต้าแล้วบวกกับ 2k พายส่วนด้วย n ก็คือรากที่ 9 โดยที่จะต้องมีค่า k ตั้งแต่ 0 1 จนกระทั่งถึง n ลบ1ก็คือเป็น 8 นั่นเอง กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยพบว่าเซต A ก็มีสมาชิกตัวที่เรากำลังสนใจ ส่วนเซต B เนี่ยตรงนี้เราไม่สนใจแล้ว ก็ไปดูตัวนี้เลย เพราะว่าตัวนี้มีขนาดเป็น 1 เหมือนกันอาจจะต่างแค่มุมแค่นั้น เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ เราก็มาลอง เทียบกันดูว่าตรงไหนที่เป็นไปได้บ้าง ลองดูเซต A ก่อน จากเซต A เนี่ยถ้าเรากระจายจากเดิมที่เคยมีมาเมื่อกี้นี้เซต A บอกว่า Z A ก็คือ Z เท่ากับ1 cis 2k พายส่วน12 ก็ตัดกันนิดนึงก็เหลือ k พายส่วน 6 โดยที่ k มีค่าตั้งแต่ 0 จนกระทั่งถึง 11 ตัวนี้ ถ้าเราไปลองแทนค่า k ดู เราก็จะได้มุมมาตามนี้ ต่อมาของเซต B เซต B นี่เราตัดมาเฉพาะ คำตอบหลังอย่างเดียว อีกคำตอบหนึ่งมันไม่อยู่แน่เราไม่เอาอยู่แล้ว เมื่อกี้เราได้มาว่า z เท่ากับ 1 แล้วก็ cis พายบวก 2k พายส่วน 9 อันนี้ขอดึงตัวร่วมนิดนึงก็เป็น 1 บวก 2k พายส่วน 9 โดยที่ k ตั้งแต่ 0 1 จนกระทั่งถึง 8 อันนี้ถ้าไปกระจายค่า k ดูก็จะได้มุมออกมา อันนี้กระจายมาแล้วได้มุมเป็นลักษณะนี้ เริ่มตั้งแต่ 0 1 จนกระทั่งถึงเลข 8 ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เราสนใจว่า เราจะหา A intersect B ก็แปลว่าเราสนใจเฉพาะส่วนที่มันมีหน้าตาเหมือนกันมันซ้ำกันพบว่าจากการเปรียบเทียบ 2 เซตนี้ คนที่หน้าตาเหมือนกันก็คือ2พายส่วน6ตัวนี้ ตัดกันก็เหลือพายส่วน 3 ก็จะไปตรงกับตัวนี้เป็นคู่หนึ่ง คู่ที่ 2 อยู่ที่6พายส่วน6ก็คือตัดกันก็เหลือพายจะไปตรงกับ9พายส่วน9ก็คือได้พายเหมือนกัน คู่ที่ 3 จะไปอยู่ที่10พายส่วน6ตัดมาก็เหลือ5พายส่วน3จะไปตรงกับ15พายส่วน9ตัดมาก็เหลือ เดี๋ยวเหมือนกันก็คือเป็น5พายส่วน3เหมือนกัน ก็เลยพบว่าสรุปได้ว่า A intersect B ของข้อนี้ ก็คือจะมีสมาชิกทั้งหมดอยู่ 3 ตัวก็คือ1 cis 2พายส่วน6ให้เรียกพายส่วน3แล้วกัน อีกตัวหนึ่งก็เป็น1 cis 6พายส่วน6ก็เรียกว่าพาย แล้วก็คนสุดท้ายเป็น10พายส่วน6ก็เป็น5พายส่วน3เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยได้ความมาว่า ดังนั้นจำนวนสมาชิก ของ A intersect B ก็เลยตอบว่า 3 นั่นเอง ถ้าใครไม่ชอบวิธีการที่จะมา list มุมลักษณะนี้ เพื่อจะหาว่า list มาแล้วก็ดูว่าใครที่มันซ้ำกันเนี่ย ถ้าไม่ชอบหาแบบนี้เพราะว่าอาจจะเขียนเลขเยอะนิดนึง อาจจะดูลักษณะนี้ก็ได้ คือเราสนใจเทอมเฉพาะที่มันมีคำตอบเหมือนกัน ก็แปลว่าเราจะจับให้ตัวนี้กับตัวตรงนี้มีค่าเท่ากันนั่นเอง ปรากฏว่าเลขหนึ่งเท่ากันอยู่แล้วไม่มีปัญหา ก็แสดงว่าตัวมุม ตัวนี้กับตัวนี้ต้องมีค่าเท่ากันด้วย ก็เลยมาเขียนตรงนี้ได้ว่าแสดงว่า k พายส่วน 6 เท่ากับ1บวก 2k พายส่วน 9 ทีนี้ k ที่มีอยู่ตอนนี้มันคนละ k กัน ก็เลยขอเรียกตัวนี้ว่า k 1ตัวนี้เรียกว่า k 2แล้วกันเป็นคนละชื่อกัน ตัวนี้เราก็ตัดใหม่นิดนึงได้ว่า k 1ก็คือ1บวก 2k 2คูณกับ2ส่วน3ลักษณะนี้ โดยที่เจ้า k 2เนี่ยก็มาจากเซต b นั่นเอง k 2มีค่าตั้งแต่0จนกระทั่งถึง 8 หลังจากนี้เราก็จะแทนค่า k 2ลงไปในนี้เพื่อหา k 1กัน อย่างเช่นเราแทน k 2ตัวนี้เป็นเลข0เข้าไปใส่ในนี้ หมดนี้ก็จะกลายเป็น2ส่วน3มีค่าเป็น k 1ซึ่งใช้ไม่ได้ เพราะว่า k 1จำเป็นต้องเป็นเลขชุดนี้คือต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้น แปลว่าต้องแทน k 2เข้าไปแล้วทำให้ k 1เป็นจำนวนเต็มด้วย ถ้าใส่ k 2เป็นเลข1ใส่เข้าไปในนี้ ตรงนี้จะกลายเป็น k 1มีค่าเป็น 2 อันนี้ถือว่าใช้ได้ ก็ทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ ลองแทน k 2เป็นเลข3ดู จนกว่าจะได้ k 1ที่เป็นจำนวนเต็มทั้งหมด เราพบว่าหลังจากการแทนมาแล้วเนี่ย จะได้ k 2ที่ใช้ได้จริงๆเนี่ย ก็คือทำให้ k 1เป็นจำนวนเต็มเนี่ย อยู่แค่เลข1เลข4แล้วก็เลข7เท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอา k 2เป็น 1 4 แล้วก็7เนี่ย เอาตัวนี้ เอาย้อนกลับมาแทน k 2ตัวนี้ ก็คือ k อันรอบหลังเนี่ยแทนเข้าไปตรงนี้คำตอบออกมาก็จะกลายเป็นคำตอบ 3 ตัวนี้ก็คือพายส่วน3เป็นพายแล้วก็เป็น5พายส่วน3ก็จะไปซ้ำกับวิธีเดิมว่ามีทั้งหมด 3คำตอบนั่นเอง